นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ยืนยันว่าเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดที่บริเวณศูนย์การค้าสยามพารากอนไม่ส่งผลต่อการเดินหน้าประเทศตามรถแมพพร้อมขอให้ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ซึ่งต่อจากนี้รัฐบาลจะปรับแผนการรักษาความปลอดภัยให้เข้มข้นมากขึ้นติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
วินาทีหนีตายของประชาชนจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่อง2ลูกบริเวณทางเชื่อมศูนย์การค้าสยามพารากอนกับสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีสยามยังเป็นฝันร้ายของประชาชนทั่วไปเนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลถึงภาพลักษณ์ความมั่นคงภายในประเทศโดยเฉพาะในช่วงที่บ้านเมืองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ในมุมมองของนายปณิธานวัฒนายากรนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ยอมรับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นสัญญาณเตือนให้รัฐบาลเพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัยพร้อมขอให้ประชาชนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วย
ผมคิดว่าสัญญาณเตือนให้กับ คนที่ทำงานด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยให้ทำงานหนักขึ้นนะครับแล้วก็เตือนพวกเราทั่วไปว่าความขัดแย้ง ในบางส่วนเนี่ยยังมีคนนิยมความรุนแรงอยู่ นะครับแล้วก็คงจะต้องช่วยกัน แก้ปัญหามากขึ้นกว่าที่เราทำมารัฐบาลก็ดีคสช.ก็ดีแล้วก็รองรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเนี่ยได้กำชับเจ้าหน้าที่ประเด็นแรกก็คือให้ดูแลความปลอดภัยของประชาชนให้ดีขึ้นนะครับให้ประชาชนมีความมั่นใจ ไม่ตื่นตระหนกนะครับแล้วก็ร่วมมือนะครับกับ หน่วยงานทางด้านความมั่นคงที่จะมีมาตรการในการดูแลความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นในช่วงระยะสั้นนี้นะครับคือ อาจจะมีผลกระทบบ้างนะครับมาตรการทางด้านความมั่นคงอย่างเช่นการตั้งจุดตรวจการตรวจค้นถ้าประชาชนเข้าใจให้ความร่วมมือสถานการณ์ตรงนี้ก็จะดีขึ้นเร็วนะครับ
นายปณิธานยังเห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะไม่ส่งผลกระทบต่อการเดินหน้าประเทศตามรถแมพที่ได้วางเอาไว้ทั้งการปฏิรูปการร่างรัฐธรรมนูญรวมไปถึงการเลือกตั้งในอนาคตจะยังคงขับเคลื่อนต่อไป
แต่ที่สุดแล้วจริงๆเราก็กำลังเดินหน้าอยู่กลับไปสู่สภาวะนะครับตามโรดแมพอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีการร่างรัฐธรรมนูญให้สำเร็จเสร็จสิ้นไปจะมีการเลือกตั้งตามที่ได้กำหนดก็ยังไม่ได้มีการอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะต้องเดินหน้าต่อแล้วให้ประชาชนมั่นใจเท่านั้นเองว่า ถึงแม้ว่าจะเกิดเงื่อนไขเหล่านี้ทางด้านความมั่นคงเนี่ยก็ไม่ได้รุนแรงอะไรที่ทำให้เราต้องชะงักงันแล้วก็ยังเดินหน้าต่อเต็มที่ครับ
โดยต่อจากนี้นายปณิธานย้ำว่ารัฐบาลจะติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่องซึ่งอาจมีการปรับเปลี่ยนกฎหมายความมั่นคงให้มีความเหมาะสมให้เข้ากับสถานการณ์ในประเทศเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนมากขึ้นในอนาคต กาญจนาสมบุญตันรายงาน